เอาละสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็จะมารีวิวกิจกรรม ซึ่งจริงๆกิจกรรมเนี้ยมันก็มีมาเดือนกว่าๆแล้วนะ แล้วก็อีกประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยกิจกรรมนี้มันก็จะเอาออกแล้ว มันเป็นกิจกรรมที่ไม่น่าทำเท่าไหร่ครับสำหรับสายฟรีถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่หลังจากปีใหม่ หรืออาทิตย์ก่อนปีใหม่เนี่ยผมจำไม่ได้นะ รู้สึกมันปรับให้ rate การออกอ่ะมันดีขึ้นนะสำหรับกิจกรรมที่ว่านี้นะครับก็คือกิจกรรมรวบรวมตัวอักษรคริสต์มาสนะครับเพื่อนำไปแลกเป็นถุงเท้าคริสต์มาสนะครับโดยถุงเท้าคริสต์มาสอ่ะเราสามารถไปแลกเป็นของได้สามอย่างนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือแลกเป็นรางวัลค่าประสบการณ์ที่วังเย็นทะเลเหนือกับผู้เฒ่าเสือย่านะครับอย่างที่สองเลยก็คือไปแลกเพื่อสุ่มรับเงินจากเจ๊เจียวนะครับโดยก่อนหน้านี้สุ่มรับเงินมันต่ำสุดมันรู้สึกจะหลักหมื่นนะแต่พอมันปรับใหม่อ่ะรู้สึกต่ำสุดจะเป็นหนึ่งล้านนะ มันก็เออค่อยหน้าแลกหน่อยโอเคส่วนของสุดท้ายที่สามารถไปแลกผมคิดว่าเป็นโจทย์หลักเลยที่ผมมาทำคลิปวันนี้ก็คือค่าความดีนะครับสำหรับค่าความดีก่อนหน้านี้มันสุ่มต่ำสุดมันสิบใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งแม่งห่วยแตกมากหลังจากปรับใหม่มันต่ำสุดเป็นหนึ่งร้อยนะจนถึง หนึ่งพัน ก็ถือว่าโอเคขึ้นครับโอเควันนี้ผมเองก็จะมาสุ่มทั้งหมดแปดครั้งละกันก็คือเงินสี่แล้วก็ค่าความดีอีกสี่ละกันเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ เอานะครับเริ่มจากการสุ่มเงินนะครับเราดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับไม่หวังอะไรมากขอสามล้านขึ้นพอละ นะลุยครับ โอ้โห หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเออ ก็กากครับวันนี้ ไป จริงๆก็ไม่ค่อยอยากลุ้นมากอ่ะกดเลยละกันเดี๋ยวตัวสุดท้ายเราค่อยมีเพลงหรือเสียงอะไรละกันเนาะไปลุยเลย โอ้โหเนี่ย หนึ่งจุดห้า เอ็ม โคตรกากเลยขอเลยสามล้านอ่ะแค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับเอาแล้วนะครับไปครับ โอ้ ไอ้เหี้ยล้านเดียว เงินอันสุดท้ายแล้วนะไม่อะไรมาก เพลงอะไรยิ่งใหญ่ไม่ต้องมีครับเพราะของแม่งเหี้ยครับ rate drop มันกากครับ แถมเงินมันก็ต่อให้สิบล้านมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ง่ายๆเลยกลองมา ลุยครับ เนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ย หนึ่งจุดสอง ล้าน น่าเกลียดชิบหายเลยทุเรศไอ้เหี้ย เอามา มาที่ค่าความดีกันบ้างนะครับสำหรับค่าความดีอ่ะเท่าไหร่ถึงพอใจผมเองก็ขอสักสี่ร้อยขึ้นนะไม่โลภมากจริงอยากได้ห้าร้อยขึ้นนะแต่ว่าอ่ะสี่ร้อยก็ได้ตอนนี้ผมมีสี่ร้อยหกสิบนะครับขอไปเด้งมาเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน ไปมากกว่า หนึ่งพัน ไปครับไป โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยได้ร้อยเดียวอ่ามาตัวนี้มีค่าความดี หนึ่งพันเก้าสิบ นะครับ ขอขึ้นมาเลยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เท่านี้ก็พอใจแล้วไปลุย โอ้ได้อยู่ร้อยยี่สิบ แม่งที่ผมได้นี่มีแต่แบบเรทแทบจะต่ำที่สุดเลยอ่ะไม่ว่าจะเงินหรือความดีนะ ตัวนี้ผมมีค่าความดีแค่สองร้อยนะครับเอามาขอแบบเด้งขึ้นมาเลยแบบมีแสงขึ้นมาเลยขอขึ้นหกร้อยมาต่อไปขึ้นหกร้อยนะครับลุย ไอ้เหี้ยเรทแม่งเหี้ยจริง ตัวนี้ผมมีค่าความดีอยู่สามร้อยแปดสิบนะครับคือที่เราสุ่มทั้งหมดเนี่ยกากหมดเลยครับมาขอเนี้ยดีๆเลยขอขึ้นมาแบบ หนึ่งพัน เป๊ะๆเลยแล้วผมจะให้อภัยทุกอย่างนะเทพเจ้าโยกังขอหน่อย ในเมื่อเราขอร้องกับเทพเจ้าโยกังมันจะเป็นเพลงอื่นไปไม่ได้นอกจากเพลงโยกังนะครับเพลงมา ลุย ฆ่ามัน โอ้โหเฮียเอ้ยสองร้อยห้าสิบแต่ก็เออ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 เฮียแม่งก็ดีที่สุดแล้วอันเนี้ย <laughs> แม่งก็กากอยู่ดีอ่ะไอ้เฮีย rate drop แม่งอามาก็สรุปนะครับ จากการที่ผมสุ่มเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือกากหมดเลยครับ คือจริงๆอ่ะเงินอ่ะอย่างที่ผมบอกมันควรจะปรับให้อย่างน้อยที่สุด ห้า เอ็ม เนาะสำหรับสายฟรีมันจะได้แบบพออยู่ได้อย่างนี้กิจกรรมสายฟรีมันก็อยู่ไม่ไหวแล้วครับเป็นกิจกรรมที่ผมเรียกว่าห่วยแตกมากครับ ก็ต้องรอดูกิจกรรมต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาเมื่อไหร่นะฮะโอเคก็คิดเห็นเป็นไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ